ผมสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับเปรม ห้าห้า Channel ปากใต้เรานะครับตอนนี้จังหวัดสงขลานะครับก็ฝนตกหนักมาประมาณอาทิตย์หนึ่งเต็มๆแล้วนะครับ ก็บางพื้นที่ก็น้ำจมแล้วนะครับก็ช่องเปรมมา ฝากเป็นกำลังใจครับ ผู้ประสบภัยน้ำท่วมทุกคนนะครับครับแต่ตอนนี้ผมมายืนอยู่ที่ คลองอุตภเปานะครับดูนะครับน้ำเกือบเต็มคลองเลยนะครับตอนนี้ ก็เฝ้าระวังน้ำท่วมกันนะครับตอนนี้นะไม่รู้ว่าหมากับข้าวหรือว่าได้ไปเซอร์ลาดเหล่าไม้นะครับแบตตุ้งไว้ประมาณสามสิบคันนะครับ แล้วก็ เนื้อไส้เดือนนะครับ ขับไปครับเดี๋ยวเราก็ไปทำการ แบตตุ้งกันนะครับ ต้องข้ามต้องข้ามรางรถไฟนะครับ หารก็ต้องมีปัดแผลกันบ้างนะครับเป็นเรื่อง หาเหยื่อตาม ออกนะครับตามตะลิงแถวแถวตะลิงนะครับ ที่เกี่ยวเกี่ยวนะครับผมแถวนี้นะครับ วันนี้ก็ลูกชายเป็นตากล้องนะครับ ก็เหลือเจ็ดอันสุดท้ายนะครับ จากเม็ดสามสิบคันนะครับ ก็ เดี๋ยวคำๆนะครับเราก็จะมาโลดูกันอีกทีนะครับแต่นี่ไอ้นี่ตรงไอ้เจ็ดคันนี้เดี๋ยวผมก็จะ ไปว่างผ่อนเรือไปสักนิดนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ประมาณหกโมงกว่าๆนะครับ เราก็มา ดูคันเบ็ดที่เรา วางไว้สามสิบตาเมื่อวานนะครับ แต่ที่รู้ๆหายไปประมาณสองสามตาแล้วนะครับ ครับมาดูกันครับ โอ้โห ปลาอะไรครับ ปลากดครับปลากด ครับ สุดยอด สองแต้มนะครับท่านผู้ชมสองแต้ม ได้ปลากดหนึ่งนะครับปลาช่อนหนึ่งนะครับ คันเบ็ดทั้งหมด สิบแปดคันนะครับ แต่ว่าคันเบ็ดตอนเช้าผมมาดูนะครับ หายไปประมาณ สี่ห้า คันนะครับ เพราะว่า น่าจะติดปลานะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างอีกคันนึงนะครับ คันหัก นะครับ หักไม่เป็นไรครับ ได้มีหลักฐานไว้นะครับ
ได้ปลาไหมครับเนี่ย
ไม่ได้ครับ นี้ถ้าเราไม่ได้มาดูมันจะติดและหลุดนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็สรุปแล้วนะครับได้ปลาสองตัวนะครับคันเบ็ดสามสิบคันนะฝากผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับ ก็โอเคครับได้สองตัวก็ถือว่าโอเคแล้วครับไม่ต้องซื้อนะครับ อ่า ไปครับเราก็ไปเปิดเมนูกันครับ ไปครับ